มาทุกคนเราจะมาดูกันว่า เราจะ AFK นานขนาดไหน ไปดูกันเราตัดคลิปเลย มาแล้วค่ะทุกคนมามาดูกันเราออกไข่เยอะขนาดไหน โอ้ my god โอ้ แล้วก็อันนี้คืออันแรกที่เขาให้มานะคะ ว้าว เช้ายัง เออเช้าแล้ว ไปเก็บไข่กัน เก็บผลผลิตตัวเอง โอ้
แต่ตังเราก็ยังไม่
ยังค่ะ มา น่าจะมีเท่านี้นะทุกคน เราไปขายทองกันหรือเปล่า จะไปได้เยอะขนาดไหน อันนี้คือเราจะเล่นไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะทุกคน จะออกไข่อีกไหมเนี่ย นะเราจะ AFK ต่อเด้อ มาแล้วค่ะทุกคนก็มาดูกัน ว้าว เอาไข่แค่ฟองเดียวเหรอ โอ้ เอาไข่มาเก็บกัน อ่า ทุกคนเมื่อกี้ไข่มันหมุน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอเค อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะว่ากินข้าวอยู่ ก็เงียบนิดนึงเนาะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึง อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะ อุ้ย ออกไข่อีกแล้ว คลิปนี้เป็นการแบบแค่ให้ดูไข่เฉยๆนะทุกคน แล้วเพิ่งได้คลาสนี้มาเมื่อวานเลย โหดีใจมาก และตอนนี้คลาสหมด เอ๊ะ ตอนนี้อ่า มันหมดไปแล้วนะคะ อันนั้นอ่ะ มันอยู่ได้แค่สี่วันเนาะ โอ้ย โหคลิปปลาไปสองนาทีแล้ว เพิ่งแบบ อ้าย จี้ มานับกันค่ะทุกคนว่าเราได้กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ป่ะหรือเปล่า เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดฟองนะทุกคน โอเค เรามาลองแกะดูกัน ไข่ฟองแรก ได้ซอมบี้ตัวนี้ ว้าว ออกไปก่อน ออกไป ออกไป ไข่ฟองที่สอง ได้ซอมบี้ธรรมดา ไข่ฟองที่สาม ได้ซอมบี้ธรรมดา ไข่ฟองที่สี่ ได้ซอมบี้ธรรมดาสองตัว อุ้ย ออกไปก่อนจิกะมาก อุ้ย เราคงต้องย้ายไข่นะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มัน เยอะเกินไป มา เรามาอยู่ข้างล่างกัน อุ้ย เอาเอาไข่อีกแล้ว สิบสองฟองนะทุกคน ซอมบี้ธรรมดาต่อไป ว้าย ได้ซอมบี้ระเบิดนะทุกคน อู้เป็นแวมไพร์ด้วย มา ได้หมา ได้หมาอีกแล้ว ตรงนี้ โอ้ยหมาอย่าหอน นี่ ได้โจรหุยตัวดีด้วยอ่ะ อันนี้ดีอ่ะ อ๋อ นี่ได้ซอมบี้เกาะกับซอมบี้ธรรมดาแล้วทุกคน ฟองสุดท้าย ได้หมา โอ้ ดีมากเลย แคปแป๊บ แต่เป็นหน้าปกคลิปนะทุกคนได้หน้าปกคลิปละ เออ ได้ละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย